รถตู้คันนี้ก็ขับมาแล้วธรรมดาธรรมดาคันนี้ก็ธรรมดาไปนะเคยขับมาแล้วคันนี้ฮะคันนี้ก็ธรรมดาไปฮะพี่อันครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เหมียว มีอะไรให้ดูแลครับผม
พี่อันครับมีอะไรให้ ผมอยากขับคำที่คันละสิบกว่าล้านนะฮะสิบกว่าล้านนะฮะสิบกว่าล้านนะฮะแนะนำได้ไหมครับ
สบายเลยครับพี่มีครับผม
มีนะครับเอ้พี่อันนี่
ครับ ดูแลพี่เหมียวเองเลยวันนี้
พี่อัน แก่ไปพี่แก่ไปพี่แก่ไปพี่เอาสาวๆมีป่ะฮะ สาวๆมีแนะนำป่ะ
อืมได้สำหรับพี่เหมียว
ซื้อสาวๆฮะ
พี่อ่านจัดให้ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ น้องอุ้ย Lexus Auto City รามอินทรานะคะ
ครับผม
วันนี้เอ่อไฮโซเหมียวมาดูรถรุ่นไหนเหรอคะ
อยากได้คันละสิบกว่าล้านนะฮะ
อ๋อ เป็น LS ใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะ งั้นเอ่ออุ้ยอะสามารถสั่งจองได้ จองเลยไหมคะ
เฮ้ยสายเข้าครับ
อ๋อได้ค่ะ
เดี๋ยวต้องถามคนที่บ้านก่อนนะครับ
อ๋อ ได้ได้ค่ะ
ครับผม
ได้ค่ะ อย่างว่า
Lexus Auto City.